สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผมนายติ่งแม่โจ้63นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับต้นนีออนนะครับ และก็ขอเตือนภัยนะครับสำหรับต้นนีออนนะครับ ต้นนีออนนะครับเป็นต้นไม้ที่ทำแนวรั้วได้สวยงามนะครับ เป็นไม้พุ่มนะครับ ที่มีความสูงได้ถึง2 เมตรนะครับ ก็จะเป็นไม้ที่มีต้นกำเนิดมาจากแถวเม็กซิโกนะครับ แถวอเมริกานะครับ ในท้องที่ที่แห้งแล้งนะครับ ทำให้ต้นไม้ชนิดนี้นะครับ ทนแล้งได้ดีนะครับ โดยใบนะครับก็จะออกเป็นสีเขียวอมเทานะครับ ข้อที่ต้องเตือนกันไว้นะครับ ที่ใบนี่แหละครับ ใบเขาจะเป็นขนๆนะครับ เวลาเราไปจับหรือไปโดนนะครับ แขนไปโดนนะครับ บางทีก็จะทำให้เป็นผื่นได้นะครับ แฟนผมนี่แพ้นะครับ ลามไปทั้งตัวเลยนะครับ ซึ่งก็ใบที่มีลักษณะขนๆแบบนี้แหละครับทำให้เกิดอาการคันและก็แพ้ได้นะครับ อันนี้ก็ขอเตือนไว้เลยนะครับ ต้นไม้ที่สวยงามแต่บางทีก็มีพิษมีภัยได้เหมือนกันนะครับ ต้นนีออนนะครับ ออกดอกได้ทั้งปีนะครับ ยิ่งแล้งยิ่งออกดอกได้ดีนะครับ เป็นต้นไม้ที่ชอบแล้งนะครับ น้ำนี่ไม่ชอบน้ำมากนะครับ จะชอบน้ำน้อยๆถึงน้ำปานกลางนะครับรดน้ำจึงเป็นเหตุที่เวลาเราจะปลูกลงกระถางนะครับ ถ้าเราไม่ได้ปลูกลงดินนะครับ ปลูกลงกระถางนี่ ไม่ควรใช้เปลือกมะพร้าวสับเป็นเครื่องปลูกนะครับ เพราะว่าไม่ชอบอย่างแรงเลยนะครับ เปลือกมะพร้าวสับนี่มันจะอมน้ำนะครับ ถ้าเราไปใส่นะครับ ก็จะทำให้รากของเขาเน่าไม่เจริญเติบโตได้นะครับสำหรับแดดนะครับ แสงแดดนี่ต้นนีออนนะครับ ต้องการแสงแดดอย่างน้อยครึ่งวันนะครับ ไปถึงเต็มวันนะครับ ถ้าแดดน้อยจริง ๆ กว่านี้ต้นจะไม่แข็งแรงนะครับ ต้นจะอ่อนแอแล้วก็บางทีก็จะเกิดราดำได้นะครับ จากการที่โดนน้ำเยอะหรือไม่ก็ได้รับแสงแดดน้อยนะครับทำให้เกิดราดำกับเขาได้นะครับ ก็เป็นต้นไม้ที่ทำแนวรั้วได้ดีนะครับ มีความทนแล้งนะครับ มีความทนทานต่อสภาพอากาศร้อนนะครับ แถมยังสามารถออกดอกได้ทั้งปีนะครับ แต่สิ่งที่ขอเตือนนะครับก็คือใบของเขาเป็นขนๆนะครับทำให้เกิดการระคายเคืองเป็นผื่นแพ้ได้นะครับ วันนี้ก็ฝากคลิปสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ